Body on mine, want a little bit more. Shawty, you fine, build a little rapport, and we lose track of time, we don't care anymore. Uh, yeah, feel the beat right now. Dance all alone in the middle of a crowd. Drinking alcohol like we in another drought. Like L M F A O, taking shots right now. Shots, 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 she's so hot, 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 hot. And then I got caught looking at her hot bod. I just wanna hop on, dance till the night's gone. Can't stop us, no, we don't take it slow. We put
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กันนะครับผม กับ Warz Server SiamMMO Retrun นะฮะก็เปลี่ยนโปรโมชั่นมาใหม่ก็ผมก็เติมเลยนะผมมาเปิดกล่องให้ดูกันเปิดไปเป็นพันกล่องแล้วนะครับลืมอัดคลิปอันนี้มาอัดให้ดูเล่นๆหนึ่งร้อยกล่อง นะครับก็ได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่วนรูปของหน้าตาโปรโมชั่นหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ตามนี้นะครับแล้วก็ของในกล่องก็ตามนี้เลยนะครับบางส่วนเนี่ยนะครับแอดมินเขายังไม่ได้ปรับโมเดลนะครับจะต้องรอแอดมินปรับนะครับส่วนใครที่ได้ของดีๆก็ยินดีด้วยนะฮะส่วนผมได้อะไรก็เดี๋ยวมาดูกันเลยหนึ่งร้อยกล่องนี้พันกล่องที่แล้วหรืออื่นๆผมไม่นับนะครับเอาร้อยกล่องนี้ดีกว่ามา ขอได้ตัวละครเถอะว่า ไอ้เหี้ย โอ้โหแอดมินนี่ผมจะเข้าลูปเดิมปะครับนี่อ่ะ โอ้โห โอ้โหเติมไปกี่บาทไม่รู้เฮ้ยสองสี่สิบอันนี้ดีนะนะครับรันดันโคตรไวอ่ะ โอ้โห ห้าจุดห้า โอ้โห เฮ้ยตัวเจ็ดห้า โอเคอยู่ อย่าอย่าอย่าพูดชมมันครับเดี๋ยวแม่งเกลือ <laughs> โอ้โห ไป ไม่ใช่ละ ไป อุ้ยเจ็ดห้าเดียวจริงดิ เอาดีๆ ไม่เอานะ อย่าเล่นกันนะโอ้โหสองสี่สิบอีกแล้ว ขอสไนได้ไหม โอ้โห เว้ยเป่าอะไรวะ พับจี เฮ้ยแอดผมว่า ถ้าแอดมินดูก็ปรับ rate ให้หน่อยนะ <laughs> หยอกครับหยอกหยอก มันอยู่ที่ดวงนะผมเห็นน้องผมเปิดได้ของดีกันจัดเลยอะ ผมไม่เห็นได้เลยเลยวะ เฮ้ย แม่งเปิดงี้ดีกว่าวะโอ้โหเฮ้ยแม่งไม่ได้เลยเลยวะ โอ้โห โอ้โห โอ้เจ็บช้ำ เจ็ดห้าอันเดียวสองสี่สิบอันนึงกับมีดไก่ มีดไก่โอ๊ก อ่ะ โอ้ย <coughs> งอม เช่นเคยครับ ดวงผมเป็นยังไงผมก็เป็นอยู่งั้นวันยังค่ำอ่ะเฮ้ยตัวแปดศูนย์ มาแล้วขอหัวให้ได้ไหม เออถึงจะเกลือแต่ก็เต็มใจว่ะมา โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห แอดไม่ใช่แล้วโอ้โห โอ้ เอเค อะไรครับเนี่ยทิ้งอะไรดีวะแม่ง หัวเริ่มอุ่นแล้วนะ วันนี้ โดนไปเป็นพันกล่องโอ้โห ตามนี้เลยตามสภาพครับทุกคน เดี๋ยวเราทิ้งของกัน อ่า เราทิ้งพวกหัวไม่ได้ใช้ วีเน็ต เอ่อไม่ค่อยได้เล่นอ่ะทิ้งไป โอเคครับก็เปิดไปเอ๊บเอ๊บเอ๊บอ่ะหัวเจ็ดห้ามานะครับก็ มาเป็นครบเซตพอดีป่าวะไก่เซตนี่อ่าใช่ เซตมันเนาะ โอเคเอ๊บช่องนี้อ่าอะไรช่องนี้ ตัวละคร เปิดทั้งวันแล้วอยากได้ตัวละครเนี่ยที่นั่งเปิดเนี่ยเอ๊บ โอ้โห ตามนี้เลยนะครับก็ถามว่าเกลือไหมผมว่าก็เกลือแหละนะราคาของราคากล่องมันก็ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท ได้แค่เนี้ย <laughs> โอ้เย้ย ก็ตามนี้ครับมาอัดคลิปเปิดกันให้ดูขำๆนะส่วนพวกคลิปวอลเซตใหญ่ก็ดองอยู่นะเดี๋ยวลงให้นะครับใครที่รอดู อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปในช่วงนี้ขออภัยด้วยนะฮะก็อาจจะลงแค่เซตเล็กไปก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะผมกับการลงทุนสามร้อยบาทนะครับได้เท่านี้ พอเปิดให้คืนกลับมาก็ถึงร้อยไหมวะเออได้อยู่มั้ง โอเคโอเคยังดียังดี โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องต่อ อี พี หน้ามีต่อครับมีต่อเขาเรียกว่าแบ่ง แบ่งคลิปแบ่งคลิปคือเราจะเทสดวงไงว่าเอ๊ะดวงครั้งแรกเป็นงี้ ดวงครั้งที่สองเป็นยังไงเนาะอันนี้ผมพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะก็จะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะหัวร้อนแล้วนะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking.